ค่ะวันนี้ว่างค่ะมาชวนเพื่อนๆทำเค้กมะพร้าวกันนะคะ มะพร้าวข้างบ้าน ค่ะ ไปทำกันเลยนี่แป้งค่ะ น้ำตาล แป้ง เกลือ ใส่รวมกันเลยนะคะแล้วก็ตีคนให้เข้ากันก่อน แล้วก็ใส่ น้ำกะทิ กับน้ำใบเตยที่เรา ปั่นแล้วก็นี่ใส่น้ำมันค่ะ ใส่น้ำมันแล้วใส่ไข่แดง ไข่แดงเราคน ตะล่อมตะล่อมตะล่อม เอาน้ำกะทินะคะ ไปบดกับใบเตยแล้วก็เนี่ยออกมาเป็นแบบเนี้ย ได้เป็นน้ำกะทิใบเตยขึ้นมา แล้วก็มาใส่ในแป้ง เรา คนจนน้ำตาลละลาย แล้วก็แป้งก็ไม่เป็นเม็ดนะคะ คนให้มันเข้ากันให้ดี พอมันเข้ากันดีแล้วก็ต่อเดี๋ยวก็เราก็พักไว้นะคะ แต่ให้มันเข้ากันก่อนนะ มันเข้ากันแล้วก็พักไว้ไปตีไข่ขาว ไข่ขาวตีเป็นฟองยาบๆแล้วก็ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลสัก3 รอบ นะคะ แล้วก็ ตีจนมัน ขึ้นฟูขาว แล้วก็ตั้งยอดนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็เลยนะยกให้เลยว่ามันตั้งยอดอ่อนๆ พอมันได้ทีมันก็ ตั้งยอดอ่อน แล้วก็ตัก ลงไปผสมในแป้งที่เรา แป้งกับน้ำใบเตยที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ค่ะ แล้วก็ตะล่อมจากในออกข้างนอกนะคะ แล้วก็เทลงไปในถาดที่เราเตรียมไว้แล้ว ถาดอันทาน้ำมันแล้วก็ รองกระดาษค่ะ เตรียมไว้แล้วก็ เทลงไปแล้วก็อบไฟประมาณ180ค่ะอบประมาณ 40-50 นาทีแล้วแต่ความหน้าบางของเค้กนะคะกะไม่ได้นี่ต้อง เพื่อนๆต้องแลเอาเองกัน เนี่ยมันสุกแล้วค่ะพอสุกมันจะร้อนออกจากขอบ แล้วก็พลิกความ ฟัมเลยนะคะ ออกจากเตาเรารีบฟัมเลยไม่เห็นเค้กมันจะฮอตตัว มันจะไม่ค่อยสวย แล้วก็เอากระดาษออกกระดาษรองออกให้หมด แล้วก็กลับ หน้าเค้กขึ้นมาไหม ค่ะ สวยๆแดงๆกันเลยค่ะ หอมทางบ้านเลยค่ะ แล้วก็ใส่ทรายมะพร้าวที่เรากวนไว้เมื่อกี้มะพร้าวอ่อน อ่อนกำลังดี กวนไว้ พักให้เย็นสักนิดนะคะเราเอามาใส่เค้ก ใส่เค้กกันเลยเพื่อนๆแต่งใส่ให้เยอะให้ร้อยตามแต่ว่า ชอบหน้าบางแค่ไหนนะคะ แล้วก็ ตัดชิ้น ตัดชิ้นแล้วก็เดี๋ยวจะได้ไปชิมกันค่ะ ตัดชิมหน้ามะพร้าวโปะลงไปหน้ามะพร้าวมันเหลือค่ะ เราใส่ตั้งไส้เราโปะตั้งหน้ามะพร้าวค่ะ เนื้อนุ่มหอมเด้ง อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยค่ะ